สวัสดีครับครูปิ๊กนะครับปิ๊กโก CNX
มีเพื่อนๆหลายคนทักครูปิ๊กมาทาง inbox ว่าขึ้นรถไฟจากไทเปเมนสเตชันไปสนามบินเถาหยวน สะดวกไหม เป็นยังไงบ้าง รีวิวให้หน่อย วันนี้ครูปิ๊กจัดเลย
ทุกคนครับ ตอนนี้ครูปิ๊กก็มาถึงไทเปเมนสเตชันแล้วนะครับ เมื่อกี้มาจาก NTU Hospital Station ครูปิ๊กก็จะไปมาถึงแล้วนะครับไทเปเมนสเตชันคนเยอะมากนะครับ แล้วเราไม่ต้องกลัวนะครับ เราก็ต้องดูป้ายชี้นะครับ เมื่อกี้คุณลุงมาบอกว่า ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาตรงโน้นนะครูปิ๊กก็จะเดินไปทางนี้นะครับ ตรงไปนะครับก็เลี้ยวขวาดูป้ายไปเรื่อยๆพอขึ้นบันไดมานะ ตรงนี้นะครับ มันจะอ่านยากหน่อย ตัวสีขาวๆนี่นะครับนะก็ต้อง มานี่เลี้ยวมานี่เลย ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าจะแวะเข้าห้องน้ำก็แวะเข้าตรงนี้ นี่ ตรงมาเรื่อยๆ มันจะมีป้ายบอกนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ นี่ครับป้ายบอก ไปเรื่อยๆนะ ทางนี้ก็มีป้ายนะครับ ไม่ต้องกลัว มาเรื่อยๆเลย จากไทเปเมนสเตชันก็ไปตามลูกศรนะครับ อาจจะบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเดินไกลหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรถ้ามีเวลาก็ ร้านรวงก็มีนะครับ ก็เดิน ช็อปไปก่อน นี่ ป้ายตรงโน้นนะครับ แต่ถ้ากระเป๋าใบเล็กนี่สบายมากนะครับ มัน ทางมันลาด เราลากกระเป๋าเนี่ยทางมันเรียบอยู่แล้วนะครับต้องเป็นกระเป๋าลากนะครับ ถึงจะสะดวกครับ มาถึงตรงนี้นะครับ นี่ไงนะครับ เดินไปเรื่อยๆเลย ตรงนี้เป็นทางต่างระดับ แต่เราก็ มาตรงนี้นะครับ เพราะเรามีกระเป๋าลาก ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ไปเรื่อยๆเลย ถ้าหิวอาจจะแวะ ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวหลงนะครับ ไม่ต้องกลัว ว่าจะไปไม่ถูกนะครับ มันมีป้ายบอกนะครับ พอมาถึงแล้วมองหาเลย โดยเฉพาะป้ายอย่างเงี้ยนะครับ อย่าลืมดูนะครับ ป้ายอย่างเงี้ย นะครับ อย่าลืมดู ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ย เถาหยวนแอร์พอร์ต MRT อย่างเงี้ยนะครับ อย่าลืมดูนะครับ ป้ายแบบนี้ แล้วก็ตรงไปทางโน้น นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับว่าจะ ถ้ามีกระเป๋าแล้วแต่บางคนอาจจะชอบ adventure ก็ไปทางนี้แต่คุณปิ๊กขอไปทางนี้ขอยืนสบายๆเพราะอะไรครับเพราะว่ามีเวลานะครับ มีเวลาเหลือเฟืออยู่นะครับ เรามีเวลาเหลือเฟืออยู่นะครับเพราะว่า boarding time ก็ ประมาณ 5:30 บินตรงแอร์เอเชียจาก เถาหยวนสนามบินเถาหยวนไปลง สนามบินเชียงใหม่พอมีเวลานะครับเดี๋ยวก็ ยังไม่หิวนะครับเดี๋ยวจะแวะหาอะไรทาน เล็กน้อยๆแถวสนามบินอาจจะ ดกกาแฟอีกสักแก้วนะครับก่อนขึ้นเครื่อง นะครับก็ไม่ต้องกลัวหลงนะครับมาถูกแน่นอนมันป้ายบอกตลอดทางเลยนะครับ แต่แนะนำถ้ามาไม่นานอ่ะ 3-4 วันอ่ะเอากระเป๋าใบเล็กๆมาน่าจะเหมาะสมกว่านะครับเพราะว่าอะไรเราลากเราอะไรอย่างเงี้ยครับมันสบายนะครับ ยกเว้นแต่ว่าใครจะซื้อของฝากเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ ครับเดี๋ยวครูปิ๊กก็ตามทางไปเรื่อยๆนี่นะครับสายสีม่วงนะครับ มีป้ายบอกมีลูกศรชี้ครูปิ๊กก็จะเดินไปทางนี้นะครับ สีม่วงที่เขาลงไปนี่นะครับ เนี่ยมันก็ลงบันไดเลื่อนลงไปนะครับเป็นสายสีม่วงตัวนี้เห็นไหมครับ นะถ้าเกิดว่าเรา จะฝากกระเป๋าตรงนี้เลยครับ เนี่ย ตรงฝากกระเป๋านะครับมีหมดเลยล็อกเกอร์ขนาดกระเป๋าของเรานะครับล็อกเกอร์แล้วก็ฝากไว้นะครับขึ้นมาปุ๊บเราฝากไว้ ฝากเสร็จแล้วนะครับเราก็ อาจจะไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับเผื่อว่า เครื่องมีตอนเย็นตอนกลางคืนอย่างเงี้ยครับถ้าใครที่เช็คเอาท์แล้วอยากเอากระเป๋ามาฝากตอนเช้า นะครับแล้วก็ออกไปเที่ยวต่อแล้วก็กลับมาอีกทีช่วงเย็นๆก็ได้เลยสบายเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับตามทางไปเรื่อยๆนะครับ มีป้ายบอกเพราะไปข้างในแล้วคนจะเยอะนะครับคนเยอะมากเลยไปทางโน้นนะครับ ถ้าเกิดว่าไปนะครับ Express Train นะครับ แพลตฟอร์มก็ไปตรงนี้นะครับก็ใช้เวลาประมาณ40นาทีแต่ว่าถ้าเราไม่อยากไป commuter train นะครับก็ ไปทางโน้นนะครับ ไปทางโน้นนะครับมีป้ายบอกไม่ต้องกลัวนะครับว่า จะงงนะครับมีเจ้าหน้าที่นะครับนั่นน่ะเสื้อสีม่วงนะครับคุณลุงผู้ชายนะครับเนี่ยเขาก็ช่วยเหลืออยู่นะครับให้ความช่วยเหลืออยู่ตรงโน้นนะครับเดี๋ยวคุณปิ๊กก็จะเข้าไปตรงนี้นะครับเข้าไปตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีตารางบอกเวลานะครับเดี๋ยวจะซูมไปใกล้ๆนะครับว่า ออกกี่โมงกี่โมงทั้ง commuter ทั้ง express นะครับ ถ้า commuter ก็ไปตรงนี้เลยนะครับ ไปเช็คอินตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เช็คอินครับก็ ผ่านประตูตรงนี้นะครับ commuter ไม่ค่อยมีคนนะครับส่วนมากจะไป express กัน express ตรงโน้นเลยนะครับ
สีม่วง
เยอะเลย Express นะครับ นี่นะครับ รถไฟมีอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับเถาหยวนนะครับ มีแล้วนะครับคุณปิ๊กก็จะเข้าไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเต็มหมดนะครับเดี๋ยวคุณปิ๊กขอนั่งตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ครับครูปิ๊กมาแล้วนะครับ มาถึงเถาหยวน Airport Terminal 1 นะครับ แล้วก็จะสแตมป์เข้าไปตรงนี้นะครับ ตรง Exit นะครับ ตรงนี้นะครับ คนเยอะมากครับ ต้องระวังหน่อย นะครับ เดี๋ยวครูปิ๊กก็จะเข้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอเตรียมคีย์การ์ดไว้ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้เราออกมาจากตรงโน้น ออกมาจากตรงโน้นแล้วสแตมป์เข้ามานะครับ ตรงโน้นเป็น เติม Easy Card แล้วมี ATM มีอะไรต่างๆนะครับ แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเดินไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวครูปิ๊กจะหาอะไรกินแถวนี้ก่อน อันนี้ก็คือหายห่วงแล้วนะครับ เรามาถึงสนามบินแล้ว นะครับ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เรามาถึงสนามบินแล้วนะ ถ้าไม่เข้าใจหาอะไรไม่ถูกก็ถามไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็หายห่วงแล้วนะครับ แล้วถ้ากระเป๋าใบเล็กก็ไปทางนี้นะครับ แต่ถ้าสัมภาระเยอะนะ 2-3 ใบก็ ลงนี่เลยนะครับ นะครับ พี่ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ขึ้นตรงนี้นะครับ กระเป๋าใบเล็กนะครับ ไปได้นะครับ นี่ครับ Departure Hall ก็จะไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปต่อนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวครูปิ๊กมาหา นี่มีร้านขายของฝากนะครับ ก่อนจะขึ้นไป อันนี้มีพวกของกินนะครับ เดี๋ยวครูปิ๊กจะหาของกินแถวนี้ก่อนนะครับ จะขึ้นไปครับ ครับ หลังจากขึ้นจาก food court มาแล้วนะครับ ขึ้นทางบันไดเลื่อนมานะครับ เถาหยวน Airport MRT ตรงป้ายเนี่ย เราก็จะเดินมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มี เช็คอินเคาน์เตอร์นะครับ ตรงนี้ ตรงโน้นก็เป็น แอร์เอเชีย ตรงโน้นนะครับ เป็นแอร์เอเชีย มาตรงนี้ เราก็มาดูตารางเวลาบินนี่นะครับ นี่เลยนะครับ ก็เชียงใหม่นะครับ FD 243 เวลา 6:35 นะครับ จะเปิดให้เช็คอินตอน เดี๋ยวไปเคาน์เตอร์2นะครับ เคาน์เตอร์2 เช็คอินตอน 4 โมงนะครับ เคาน์เตอร์เปิด 4 โมง ตรงนี้นะครับ แอร์เอเชียตรงนี้ เคาน์เตอร์ก็จะเปิด 4 โมงนะครับ เพราะเที่ยวบินเรา 6 โมงกว่าใช่ไหมครับ เนี่ยครับ เปิด 4 โมงตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ก็นั่งรอแถวนี้นะครับ
ก็จบทริปกันเรียบร้อยแล้วครูปิ๊กก็เดินทางมาถึงเชียงใหม่โดยสวัสดิภาพ มีความสุขมากครับ สนุกมาก มีทั้ง adventure แล้วก็เส้นทางปกติครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์สนุกสนานขอกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูปิ๊กด้วยนะครับ